รูปสมัยเฮาแต่งงานกันใหม่ๆ ข่อยเก็บไว้อยู่เด้ มาเบิ่งดูนี่ เจ้าจำเจ้าของได้บ่
ป๊าด บอนี่คือหล่อแท้วะ
ว้าย ตะกี้นั่นพ่อแม่ข่อยบ่ได้มักเจ้าเด้ มันสิเป็นท่าบ่บักเหี่ยวนั่น เลาะแต่บ้านบ่เห็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยังเด้ล่ะ มันสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียมันได้บ่ ลาวว่า
ห้วย พ่อแม่ข่อยก็คือกัน แม่ข่อยก็บ่ได้มักเจ้าเด้ มันสิเป็นท่าบ่อีข้องหั่น มันสิบ่มานอนเว็นให้มึงเลี้ยงอยู่นี่บ่
เป็นจั่งใดล่ะ ไผล่ะนอนเว็นบาดนี้ บ่แม่นเจ้าหั่นบ่
เจ้าหั่นละ
เฮ้ย เจ้าหั่นตั๊ว แม่นความพ่อข่อยว่าบ่
เจ้าก็ขี้คร้านคือกันล่ะละ พ่อแม่ข่อยเว้ามันแม่นอีหลี
ว้าย คันว่าจั่งซั่นปากันบ่ เอาวะล่ะ
ห้วย มา ปากับปา กูก็บ่ย้านคือกันเลยล่ะ
แม่ข่อยละซังเจ้าคือหยังนี่
แม่กูก็ซังมึงคือกันล่ะ
ป้าโธ่ มึงสิมาซังกูจั่งใด กูเลี้ยงฮอดลูกฮอดผัวแหม
ลาวซังเจ้าย้อนเจ้าเว้าดูนี่ล่ะ นี่ละเป็นจั่งซี้ล่ะ กูก็ซังคือกันเดียว
มาแม่ มากินข้าว
กินก่อนโลด กินก่อนโลด
โอ้ยเนาะ เป็นหยังเนาะ เจ้าเคียดให้ข่อยบ่เดี๋ยวนี้
ก็บ่ล่ะ ข่อยสิเคียดให้เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ อยู่นำกันมาก็จนเฒ่าจนแก่เบิดล่ะ เทื่อนี้มันก็บ่แม่นเทื่อแรกเนาะ
โอ้ย ข่อยขอโทษเจ้าเด้อ พ่อใหญ่เหี่ยวเด้อ ที่เฮ็ดให้เฮาทะเลาะเฮาผิดกันอยู่บ่เซาน่ะ ข่อยก็เป็นห่วงเจ้าแหม
บ่เป็นหยังดอก แค่เจ้ายอมขอโทษมันก็ดีแล้ว ต่อไปก็พิจารณาเบิ่งดีๆ แหน่แหม หลงปากก็สิเว้าโลดมันก็บ่แม่น ก็อย่ามันละ มันผ่านไปแล้ว
เออ เจ้าเข้าใจก็ดีแล้ว แต่ข่อยก็บ่ได้ผิดเด้ล่ะ
เอ้า เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ กูผิดวะติ <laughs> ห้วย อีปอบนี่แหม
โอ๊ย เฒ่าห่า บ่กินก็บ่กินดอก ถิ่มแม่นไว้นี่ล่ะ
โอ้ย คันบ่เอาหนีกูเตะขวมหมดนี่นี่
คือได้ข่าวว่าถืกเลขเป็นแสน มาให้ยืมเงินจัก 20,000 แหน่
ฮะ อิหยังก่อ
เงินหลายๆ หั่นมาให้ยืมจัก 20,000 แหน่
โอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อ ข่อยบ่ได้ยิน
บ่ได้ยิน
เออ
ว้าย
เออ ข้อยลืมบอกเจ้า ลาวหูหนวกตั๊ว
เอ้า คือว่าซั่น บางสองสามมื้อคือดีๆ อยู่
ไปพ้อกันอยู่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้ หมอบอกว่าลาวหูหนวก
บุ๋ย หูหนวก ให้ยืมแหน่เด้อ เงินนั่นจัก 20,000
โอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี่เถาะ เห็นแต่ปากเจ้ามับๆ อยู่ ข่อยละบ่ได้ยินอีหยังเด้เดี๋ยวนี้
เอ้า บ่ได้ยินอีหลีเตี้ย
ยายจง ตะไคร้ลาวถืกเลขมานี่ ลาวขาวขึ้นเด้
แม่นหยังขาว
ก็หัวลาวหั่นเด้
หัวขาว
เออ
แต่เช้านี่พ่อต้มปลาไว้แซ่บๆ แหม อยู่หม้อนั่นน่ะ อุ่นฮ้อนๆ เด้อลูก
ต้มปลาอะไรพ่อ
ต้มปลาข่อใส่ส้มมดแดงกันแล้ว ใส่ผักติ้วพร้อม แซ่บคือหยังนี่ ซดฮ้อนๆ โอ้ย
โอ้ย มันกินไม่ได้แล้วพ่อ
เอา มันเป็นหยัง หัวก็ต้มมื้อเช้านี่แหม
โอ้ย กินทอดไข่เหอะ ไม่งั้นก็ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยนู่น
เอา สิซื้อมาตายหยังก๋วยเตี๋ยวบาดนี่ แนวกินมื้ออื่นบ่อยากแหม ไปตักต้มปลามากินไปลูกไป อุ่นฮ้อนๆ เด้อ
หนูเททิ้งตั้งนานแล้วพ่อ
เอ้า ไปเทมันทิ้งไปหยังลูก มันเป็นหยัง
กินไม่ได้แล้วพ่อ เดี๋ยวท้องเสีย
เอา เป็นหยังสิกินบ่ได้ มื้อเช้ากูกินอยู่แหม
มันจะท้องเสียนะสิพ่อ
เอ้า มันจะท้องเสียอีหยังเนาะนี่ มันเป็นหยัง
มดมันขึ้นเต็มหม้อเลยรู้ไหม
นั่นแล้ว
เออ ไปเททิ้งหมดแล้ว
ว้าย ไปเททิ้งเฮ็ดหยัง
มดแดงลงยกลังเลยพ่อ ไข่เต็มเลย กินเข้าไปได้ไงอะ
ว้า ต้มปลาใส่มดแดงเนาะ มันก็ต้องเป็นจั่งซั่นตั๊ว แม่มึงไปเททิ้งของกูบาดนี่
กินไม่ได้แล้วพ่อ เดี๋ยวท้องเสีย
เย้